ตะกรุดก็ต้องเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนนี้อยู่แล้ว อันนี้ นะพิสมร แล้วถักลายอะไรโอ จระเข้ขบฟัน
ลายเดียวกับผู้สุกเลย
คือต้องบอกว่าลายเนี้ยเป็นลายในอดีต เป็นลายที่ นะฮะ เขาเรียกว่าหาคนถักยาก
ตลาดเก้าดูง่ายเลย
ตอนนี้ดูง่ายอยู่แล้วครับ เนี่ย ภาพพลังสวยมากครับ
ขึ้นราคา
อันนี้คือพิสมร หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ลูกใหญ่ ลายจระเข้ขบฟัน เพราะอะไรเพราะแก้ไปอาจารย์พ่อคงตะกรุดพ่อคงถ้าแพงก็ลายเข้ขบฟัน
ครับ
นะฮะ เครื่องรางเนี่ยเวลาดูแท้เนี่ยคุณดูดิฮะ ใบลานเก่า เชือกเก่าลักเก่า ลักกว่าจะออกแดงได้ต้องใช้เวลา เป็นร้อยปีครับถึงจะแดงได้ขนาดนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าดูง่าย ส่วนมากเจอแต่อันเล็กๆอันนี้อันใหญ่และสมบูรณ์ เอาว่า เม็ดละแสนครึ่งหนึ่งของเม็ดเนี่ย โอ้ ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะนะครับ นะฮะ นะฮะออกมาปุ๊บมีลูกหัวใจแล้วขอบคุณครับไม่ตื่นเต้นเลยอันนี้ผมถือว่าจริงๆเป็น1ใน9เครื่องราง ที่หาแท้ยากมากๆถ้าออกมาในไลฟ์เนี่ย นะครับผมคิดว่าเรตติ้งต้องดี
ปิดตามีไหมครับพ่อแก้วอ่ะ
ปิดตาพ่อแก้ว ถามว่ามีไหมอ่ะมีนะ
ในกล้องใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้ขายเอาไว้เดี๋ยววันไหนทำไลฟ์เรื่องพ่อแก้วก็หยิบให้ดู นะครับนี่คือ1ใน9เครื่องราง ของประเทศไทย
พี่จะถามสองรอบแล้วตอบว่าเดี๋ยวรอหลวงพ่อจิตวัฒนาปี2485มีเนื้อทองผสมไหมครับ
ที่เจอแต่เก๊ยังไม่เคยเจอแท้ครับเนื้อทองผสม ถามว่ามีแท้ไหมอ่ะถ้าเก่าได้ โลหะถึงยุคก็เป็นไปได้ แต่ที่เจอทองผสมมาเจอแต่เก๊ยังไม่เจอแท้ นะครับ
ใช้พี่สมรเก้า
อันนี้พิสมรอยู่แล้วครับพิสมรต้องบอกก่อนครับว่าขนาดยิ่งใหญ่ ที่สาเหตุที่ เม็ดใหญ่อ่ะเพราะเขาต้องลงคาถาเยอะ นึกออกไหมครับ
แต่รักดูง่ายมาก
ในใบลานเนี่ยถ้าเขาต้องลงคาถาเยอะเขาก็ต้องทำใบลานให้ใหญ่ นะตะกรุด เมตตาเนี่ยทำไมดอกนิดเดียวเพราะลงยันตัวเดียว ยันมหาราช แต่พอตะกรุด นะครับสัพพะโกพัท ตะกรุดคู่ชีวิต
มีเงินมหาระงับ
ทำไมต้อง4 นิ้ว เพราะต้องมีพื้นที่ในการเขียนยันให้พอ พอเป็นตะกรุดมหาระงับ โอ้โหต้อง7 นิ้ว เพราะมันต้องใส่ยันเยอะ นะครับก็รอให้กฎหมายดำเนินการครับเขาเงียบก็ต้องให้กฎหมายดำเนินการ ขอบคุณมากๆครับพี่เกม นะ
โอ้ดูง่ายนะคุณดอกนี้ดูง่ายนะครับ
คืออันนี้เก๊คืนเพิ่มให้30,000รายการผมเนี่ยไม่ได้เก๊ คืนเต็มนะ เก๊คืนเพิ่มให้30,000อันนี้เก็บเข้าถาดเหรียญเหรียญรักเหรียญหวง เห็นไหมฮะ คือรักเนี่ย นะถ้าเขาจะแดงได้อะมันต้องใช้เวลาเป็น100 ปี ของเก๊ก็คือ นะเอาไปผสมสี ถ้าของแท้ก็จะเป็นรักเพียวๆนะครับ เชือกก็ต้องเป็นวัสดุ เชือกที่มีใน100 ปีที่แล้ว ถ้าเป็นไนล่อนหรืออะไรก็ยุคหลังลงมา เห็นไหมครับวิธีการดูตะกรุด พิสมรดอกนี้แท้ ใบลานข้างในก็ต้องมีความเก่าเชือกก็ต้องเป็นเชือกนะดิบ เชือกดิบเชือกนะ ได้ดิบที่มีในสมัยอดีตถ้าเป็นไนล่อนก็ไม่ใช่เพราะอดีตยังไม่มีไนล่อน ส่วนลักที่ลงไปเนี่ย นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดง ดอกนี้ น่าจะเป็นไฮไลท์คือนี้ใหญ่มากนะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นปกติก็แค่นี้อันนี้ใหญ่ได้ก็2 ลูก 3 ลูกได้ในอันเดียวอันนี้ก็ต้องพิเศษครับเพราะต้องลงยัน ต้องลงยันจำนวนเยอะๆจึงนะครับ โอ้ปิดตา เนื้อแบบนี้หยิบมาแท้เลยแท้ตาเปล่า มีจานด้วย และพิมพ์ปิดตาเนี้ย เหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
เหมือนของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ขอพี่สมรก่อนเลยได้ไหมก็ได้
พี่จะรีบไปนอนแน่เลย
ก็ได้ อันนี้ หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร
นี่ก็เราเลย
นี่ มีรูปหล่อพ่อทบอยู่หาดิองค์นะ นะครับ อ้าวเหรียญ หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร นี่พิธีปลุกเสกสำคัญสำคัญ ต้องมีชื่อหลวงพ่อสำเนียงหมด นะอันนี้ผู้สืบทอดวิชาหลวงปู่สุข สืบทอดวิชาของเสด็จ เตียนะครับสืบทอดวิชานะฮะ ของหลวงปู่เอมอยู่สถาพร ป๊อเต๋เดี๋ยวถ้ามีจะ อ่ะเหรียญพ่อลีมี2เหรียญนะ ใครอยากได้พ่อลีปี08ที่ออกพร้อมรูปหล่อมีให้อีก1เหรียญ 1,000 เหมือนกัน ส่วนเหรียญนี้พ่อเอมอยู่สถาพรครับพี่ดูสิทธิ์ใช่ครับเจ้าของตำนานยันนะลือชาวิพิเชษสุดยอดจริงๆนะครับ สมเด็จพ่อแดงยังเหลือหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาพิมพ์ไหนพี่ก็พิมพ์บอกผมหน่อย
มี
เนี่ยพระสำนักเนี่ย ผมมีทั้งเป็นปกโพด้วยนะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไร
โอ้โหที่ผมจานเยอะๆ
ใช่
ผมยังหาที่ไม่เจอเลย
ยังหาที่ไม่เจอเลยใช่ไหม
ยัง เออ
พอจงไว้หน้าต่างนอก
มีใครรู้บ้างก็บอกได้นะสมเดี๋ยว
เนี่ยแท้แน่ละครับ เนี่ยพอจงไว้หน้าต่างนอก เนี่ย ผมจะบอกเสมอว่า เหรียญแบบเนี้ยเป็นเหรียญแท้ แต่เพียงแต่ว่าพระมีการสร้างหลายบล็อกและหลายครั้ง เราเล่นกันได้ครบหรือเปล่าเท่านั้นเอง เนี่ยพอทบก็ต้องหาก่อนรูปหล่อแถวนี้ละโอเราได้มาพร้อมกันกับเหรียญเนี่ยแต่รูปหล่อไม่รู้อยู่ตรงไหนลองดู นี่ หยิบออกจากบล็อกเนี่ยมีรอยนิ้วมีรอยมือหยิบออกจากบล็อกแบบนี้เลย ดูก่อนว่าปิดตาที่ไหน โคตรดูง่ายเลยขอโทษครับที่พูดไม่เพราะ เฮ้ยพิมพ์นี้ปิดตาที่ไหนอ่ะ ผมบอกนะปิดตาเนี่ยถ้าเป็นปูเหรียญหนองบัวนะ แท้ตาเปล่าเลยครับ เพื่อนผมทศพรลี นี่นะ เนี่ยลักแบบนี้นะถ้าเป็นปูเหรียญหนองบัวกระดาษสานี่แท้ตาเปล่าเลย เนี่ยแล้วพระเนี่ยเห็นไหมเขาใช้การหยิบออกจากบล็อกเนี่ยใช้นิ้วหยิบขึ้น น่าสนใจไม่มีใครรู้หมด ใครรู้ก็มากินตับได้ แต่อันนี้รู้แน่ ปิดตา หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินอันนี้ชะลูดใหญ่ด้วย เครื่องไม่แจ้งเตือน ตอนนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาก็นะจะ เป็นประมาณนี้โอ้โหอันนี้ปิดตาพ่อป้องวัดหลุมดิน เนื้อจินตะกั่ว
เพื่อนแท้ว่ะสู้ๆเพื่อน
นะครับเพื่อนแท้นะแล้ว นี่ ต้องบอกก่อนนะอันนี้ลงรูปลูกชายและลูกสาวเนี่ย
ตั้งเกมาด้วยกันแน่เลย
นะ เกมมาด้วยกันเหรอสมัยเด็กๆตอนอยู่ม.5 มันจะต่อยกับผมด้วย นะ คิดถึงเสมอนะครับนี่นะครับเห็นไหม Facebook ทำให้เราใกล้กันนะครับเพื่อนอ้นอ้าว ปิดตาอันนี้เป็นพิมพ์ที่แพงที่สุดนะของหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินคือชะลูดใหญ่ นะครับ ขอบคุณครับพี่จักรพันธ์ยอด ดูสิมีอะไร สร้างเสริมประสบการณ์พระเครื่องอดีตในวันนี้ สมุโต สมุโต พระกิ่งสมุโต เอาใครรู้ก็มากินตับกันไป อ้าวนี่นะครับไปดูมีอะไรตื่นเต้น พออี เนี่ยแหละครับ เป็นพระปิดตา ที่ผมบอกได้คำเดียวว่า เนี่ยเป็นพระ ที่แขวนแล้วได้พุทธคุณพ่ออีแบบสนิทใจ ปากน้ำวันนั้นหายไปไหนก็น่าจะไปแล้วมั้งครับ ครับ นะฮะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นี่เป็นพระปิดตาที่ผมบอกเลยครับว่านะฮะแขวน แล้วได้พุทธคุณหลวงพ่ออี นะแบบสนิทใจ โอ้สมเด็จเนื้อแบบนี้สบายใจไทยแลนด์ครับ ก่อนปี 2500 เยอะๆแน่นอน พระแท้เขาจะแท้ทั้งบ้านนะครับ25พระพุทธศตวรรษ อ้าวองค์นี้เอา800พอ พระที่พิธีดีที่สุดในโลก800บาทพอ เนี่ย25พระพุทธศตวรรษเนี่ย พระกูเยอะนะแสดงแอบสะสมพระเพื่อนผม
โอ้หน้าหกไป
ครับ เช้าไหวหรือ นะฮะเช้าไม่ไหวก็ขโมยเพื่อน <laughs> นะฮะ เช้าไม่ไหวขอฟรีนะครับ อ้าว800บาทสมเด็จ อันนี้เหรอ ถ้าถามว่าเนื้อสมเด็จสไตล์เนี้ย ถามผมนะ เป็นพระเกจิ ยุคปี 90 ส่วนผสมเป็นผงน้ำมัน ใครรู้ที่ก็กินตับไปเอา 2,000 พอ
ตาเขาป้อง
ปิดตาพ่อป้องชะลูดใหญ่ขอแอดก่อนได้ไหมอันนี้เอา 2,000 บาท เอา 2,000 บาท ใครรู้ที่กินตับแน่นอนคนที่ทำสมเด็จได้ก่อนปี 2500 อ่ะ ดังทุกคน ครับคุณนุกนครถม พี่ธนากรเอกนุกูลพี่ดินหนุ่มอุบลอันนี้เอา 2,000 บาท คือไม่มีใครรู้หมดอันไหนรู้แน่ๆก็บอกรู้แน่ๆ เหรียญพรมปี 14
รอนี่รอก็สักครู่
ใจเย็นพี่หมูน้อยรู้แล้วว่ารอครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระผมเยอะ
ถ้าอินบอกไม่หลอกเลย
พระผมในห้องประมาณเนี้ย นะ ประมาณเนี้ยนะครับฉะนั้น นะฮะอาจจะไม่ได้อย่างใจพี่รอนิดนึงวันนี้พรุ่งนี้จัดให้ จะยกรายการแรกสักรายการได้ไหมครับ เหรียญพระพรหม เหรียญนี้ปี
แล้วบอกว่า
14 น่าจะปุโตะเสก
แฟนเพจยุเยอะนะยุให้ยกเลิก
นะครับ ก็อยากได้กำไรได้กำไรเลยนะครับถ้าคืนวันนี้ไม่รับพระผมโอนให้ 2,000 เหรียญพระพรหมเหรียญนี้ พรมปูดูก็แพงพรมปูสีก็แพงพรมอาจารย์เฮงก็แพง
ปุโตเซก ปุโตเซก
อันนี้ปูโต๊ะเสก 1,000,000%
ปุโตเซกปุโตเซก
นะครับ นะ ท้าวมหาพรหม ถ้าทำพิธีที่ถูกต้อง นะครับก็เป็นเหรียญที่ทรงอานุภาพ นี่เป็นพิมพ์ นะ อุปคุตถือบัว
มีสมเด็จวัดกลางไหม นี่
นะสมเด็จวัดกลางผมอะมีอยู่แล้วครับแต่ว่า นะ ยังแบ่งใครไม่ได้ ใช่แขวนพ่อพินมีกินตลอดกาลผมบอกนะหลวงพ่อพินวัดอุบลเนี่ย ใครที่ไม่อยากชีวิตตกอับไม่อยากอดอยากให้ไปหาพ่อพินแขวนครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรายการนะ เมตตาพ่อพินน่ะครบครับพ่อพินวัดอุบล
พุทธปักหมดแล้วนะเหลือไป
อันนี้นะ ถ้าถามว่าดินเนี้ยดินใครดินพ่อโหน่งนะ เพราะจงต้องแข็งแรงนะ เหรียญเนี้ยเอา 2,000 แต่ไปลงในกลุ่มให้กตีเก๊หมดอะ แต่เหรียญไม่เก๊หรอกครับ นะเหรียญมาติกนี่ก็ นะ โบราณแล้ว คือเหรียญเนื้ออัปปาก้าแบบเนี้ยไม่เก๊หรอกครับเพียงแต่ว่าพระมีหลายบล็อกทำหลายครั้ง ถ้าเลือกเล่นแบบเดียวแบบนี้ก็จะถูกตีเก๊ไป ถ้า บล็อกที่เขาเล่นกันก็หลายหมื่นแต่แบบนี้คือนะฮะถ้าคุณดูพระเป็นคุณจะเข้าใจ นะครับแบบนี้คือนะถ้าเกิดว่าคุณศึกษาข้อมูลจริงๆ เชื่อครับคุณเจอข้อมูลในการสร้างเหรียญเหล่านี้แน่นอน
พี่ว่ามันยังไม่มีมา
นะยังไม่มีมาสวัสดีครับพี่เอกชัย ดินเนี้ย คือ ดินหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน ซึ่ง เนื้อดินหลวงพ่อโหน่งเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยซ้ำใครเหมือนกัน คราวนี้เราก็มานั่งคุยกันว่าพ่อโหน่งเนี่ย จะทำพิมพ์อุปคุตถือบัวไหม แฟนเพจผมแข็งแรงครับ นะแท้เก๊เราสืบค้นจากเนื้อโลหะแต่ละยุคแล้วก็เครื่องมือในการผลิตแต่ละยุคได้ ผมบอกเลยนะเนื้อเนี้ยนะ ถ้าเป็นพิมพ์ซุ้มกอ เป็นแสน เนื้อพ่อโหน่งแล้วล่ะ เนื้อเนี่ยพ่อโหน่งแล้ว คราวนี้เรามาหาความสอดคล้องกันสนุกนะผมชอบเวลาหาที่มาของพระเครื่องเนี่ย นะครับ เอาว่า พิมพ์อุปคุตถือบัวเนี่ยใครทำโอ พ่ออิ่ม
อืม
ผู้หญิงเยอะ
พ่ออิ่มอยู่ไหน สุพรรณ
ทำเป็นแค่สมเด็จวัดกลาง
ได้ใครอยากได้สมเด็จวัดกลาง inbox เข้าหลังไมค์ นะครับ inbox ไปคุยกับแอดมินได้ครับ นะแต่ให้ไม่ให้อยู่ที่ผมไง ให้คุยกับแอดมินไปก่อนแอดมินผมเนี่ยข้างวัดกลางมาก คือที่ผมให้คุยกับแอดมินเนี่ย ผมยังไม่ให้พระหรอกแต่แอดมินผมจะมีข้อมูลวัดกลางคุยกับคุณแบบเยอะมากแอดมินผมนี่ ข้างใครวัดกลางมากใครก็อยากได้สมเด็จไง ใครก็อยากได้พระสมเด็จแขวนคอเพราะสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่สุดยอดหลายหลายล้านแพง หักก็ยังเป็นล้านเงี้ย แอดมินผมก็ศึกษาประวัติของสมเด็จจนทะลุปุโป่ง คุยกับเขาได้ อันนี้ถ้าใครแข็งแรงก็เอาไป ถ้าถามผมว่าแบบนี้ที่ไหนคุณมีองค์นี้คุณซื้อพ่อโหน่งได้ คุณจะไม่โดนพ่อโหน่งวัดคลองมาดันเก๊ เนื้อพ่อโหน่งวัดคลองมาดันเป็นแบบนี้ นะครับ และถ้าบอกพ่อโหน่ง ถ้าเป็นพ่อโหน่งเหมือนกันนะ อันไหนหายากพิมพ์นี้ผมเจอองค์แรกในชีวิต อันนี้ดินสุพรรณแน่นอน 1,000,000% คือดินซุ้มกอพ่อโหน่งคือดินนี้ดินลีลาพ่อโหน่งคือดินนี้ อ้าวอันนี้ ถ้าถามผมพ่อโหน่งไหมนี่ดินพ่อโหน่ง 1,000,000% ผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ดินพ่อโหน่ง 1,000,000% ใครที่มีองค์นี้นะดูซุ้มกอพ่อโหน่งได้ ดูลีลาพ่อโหน่งได้ ดูขุนแผนหน้าค่ายพ่อโหน่งได้ นั่นแหละครับ ผมเคยทำ YouTube ไว้นะดินแต่ละจังหวัด เนี่ย เอาว่าองค์เนี้ย นะ ถ้าเป็นพ่อโหน่งก็จะเป็นพ่อโหน่งพิมพ์หายากเลยไม่ต้องซื้อแพง แบบนี้คือสำหรับผมอะพระเก่าคือแท้แน่ แล้วเนื้อดินแบบนี้ก่อนปี2500มีใครสร้างบ้าง ซึ่งในตอนนั้นมีพระเกจิที่สร้างพระได้ไม่กี่หลวงพ่อ ก็จะสืบค้นอัตลักษณ์ ของแต่ละองค์ง่าย เช่นพ่อปานวัดบางนมโคเนื้อเป็นแบบไหน พ่อโหน่งเนื้อเป็นแบบไหนปู่บุญเนื้อเป็นแบบไหนปู่สุขเนื้อเป็นแบบไหน นะทำให้ผมเนี่ย นะครับ มั่นใจว่านี่คือ นะครับ พระอุปคุตถือบัวของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันเป็นแน่แท้ นะครับ ผมขอส่ององค์นี้ก่อน ว่า ข้างหลังใช่จานหรือเปล่า โหจานเต็มหลังเลยครับ จานอักขระ เต็มหลังเลย ดูง่ายฮะอันนี้พิมพ์เดียวกับ ปางซ่อนหาวัดอนง รอไฮไลท์ โอ้ ผมทำไมอ่านเป็นไฮโลอ่ะ พี่พัฒนาผมหมายว่าอ่านเป็นรอไฮโล เอาไฮไลท์หรือไฮโล อันนี้คือหลวงปู่สุข ถ้าชุดพระปู่สุข
โอ้เท่าไหร่
โอ้นี่ ดูวัดปราสาทบุญญาวาสดูเนื้อเนี้ย อันนี้น่าจะไม่ใช่ปราสาทนะน่าจะเป็นพระครูมูล อันเนี้ยพระครูมูลวัดสุทัศน์ เห็นไหม เนี่ยเนื้อจะอ่อนกว่าเจ้าคุณสุพจน์นิดนึง เนี่ยสมเด็จพระครูมูลวัดสุทัศน์นะอันเนี้ย นี่วัดสุทัศน์แน่นอน นี่ตำรานี้ถ้าซึ่งวัดปราสาทอ่ะเอาพิมพ์นี้มาถอด เห็นไหมพอเป็นพระครูมูลเนี่ยเขายังมีหน้ามีตาอยู่พอถอดวัดปราสาทหน้าตาไม่มีละ สมเด็จพระครูมูลวัดสุทัศน์
หลวงพ่อเต๋เขาถามต่อ
พอเต๋อะต้องรอ เนี่ยต้องรอนิดนึงแต่แค่พิมพ์พ่อเต๋มาก็ถือว่าสุดยอดละ รู้จัก เลือกพระเครื่องดีๆไว้ใช้ นะครับสมเด็จพระครูมูลวัดสุทัศน์ เมื่อก่อนเป็นสมเด็จขึ้นทำเนียบเลยนะพระครูมูลวัดสุทัศน์ลงหนังสือทุกเล่ม เต็งหก ไม่เป็นไรครับ นะ เดี๋ยวผมเอาไปติดหกต่ำแล้วกัน พี่เด็ดพี่ เนี่ยสมเด็จพระครูมูล วัดสุทัศน์ เห็นไหมเนื้อพระก่อนปี 2500 เนี่ยแล้วสายวัดสุทัศน์เนื้อเหมือนเจ้าคุณสุพจน์ไหมเหมือนนะแต่จะอ่อนกว่า เนี่ยจะยังมีหน้ามีตาอยู่วัดประสาทถอดมาทำพิมพ์วัดประสาทจะไม่มีหน้ามีตาแล้ว ครับ พอทบอ่ะนี่เสาห้า เสาห้าแล้วปี16ดิ ผมชอบพระปี16เพราะมีเลิกเสาห้า ซึ่งเลิกเสาห้าเนี่ยเป็นเลิกที่เสกพระแล้วสุดยอด เห็นไหมครับปี16เต่าปูหลิวออกปี16ถูกไหม นะครับปูหนูออกปี16เพราะเงินเพราะแชมป์เหรียญปี16โด่งดัง เพราะปี16มีเลิกเสาห้า ตะกรุดหลวงพ่อพินปี16นี่เหรียญตาแผ่นดิน เหรียญทรงอานุภาพของวัดระฆัง เห็นไหม พอพินแบ่งด้วยไหมได้ นี่เหรียญเนี่ยเห็นไหม ฮะเหรียญนะฮะ ทรงอานุภาพเหรียญตาแผ่นดินเนี่ย อ่ะเหรียญนี้ เอา 1,500เนี่ย ซึ่งมีเหรียญหลวงพ่อกวยนะ ที่ออกวัดระฆังปี2500อ่ะหลายหมื่น อันนี้เหรียญวัดระฆังครับ ปี2500อันเนี้ย นะครับ 1,500 บาท ครับปิดตรา 1,500 บาทนะฮะพี่รณกิจ แบบเนี้ยกันคุณใส่ได้คุณแขวนไปเลย นี่ โอ้โหองค์นี้ โอ้เนาะเนี่ย พระ พอทบเท่าไหร่พี่หมูน้อยรอพี่หมูน้อยก่อนพี่หมูน้อยผมหายไปไหนแล้ว
โอ้ยดูง่ายอย่างนี้
เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า เนื้อชินเขียวแบบนี้
ไข่แมงดากับปานดำขึ้นแบบ
500 ปีขึ้นไป นะครับเป็นพระกรุ สร้างพร้อมกับพระล่วงนั่งมเหสวน ที่องค์ละเป็นล้านนะครับ คือชินเขียวเนี่ย มันเหมือนกับฟองของโลหะ เวลาเราหล่อโลหะใช่ไหมครับ มันเหมือนเราต้มยำอะ ฟองจะลอยอยู่ด้านบน กะทิเห็นไหมฮะฟองกะทิจะลอยอยู่ด้านบนอันนี้คือโลหะที่เดือด นะฮะ ที่ลอยอยู่ด้านบนเทออกมาก็จะเป็นลักษณะชินที่เป็นชินเขียว นะแบบเนี้ย อายุ 400-500 ปีขึ้น ซึ่งคุณเอาไปดู ชินเขียวของมเหสวน สุพรรณ ยอดอัฏฐารส ก็ดูแบบนี้ เนี่ยพระกุเนี่ยคือพระที่อายุหลายร้อยปีเนี่ย เก๊ทำไม่ได้เห็นไหมฮะมีปานดำมีไข่แมงดาโอ้วันนี้ โหสุดยอดมากไม่ได้เจอชินเขียวแบบ ความแท้ทิ่มเข้าตาแบบนี้มานานแล้ว
ครบเลยขึ้นครบเลยขึ้นดูง่ายเลย
นะใครอยากได้ชินเขียวองค์นี้ เนี่ยแบบเนี้ยเป็นองค์ครูได้เลย นะ พี่มาร์คซีฟู้ดเวลาผมดูพระเนี่ยผมไม่ต้องเคยเห็นพระเลยเนี่ย ผมก็รู้ว่าแท้หรือเก๊ นะครับก็คือว่าจาก ความเก่าของเนื้อโลหะ และเนื้อโลหะที่มีแต่ละยุคและร่องรอยเครื่องมือการผลิตในแต่ละยุค นะครับ นะอันนี้คือปิดตาวัดหนัง โหดูง่ายนะผมบอกเลยอันนี้
ตะกรุดยังไม่ได้ติดค่ะ
ผมอยากทำความเข้าใจว่าเนื้อเนี่ย ก่อนปี 2500 เยอะๆด้วย เนื้อเนี่ยยังกับวัดพับอ่ะ เป็นรักนะ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่ารักอ่ะมันลงทีหลังได้ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่ารักอ่ะเข้ามาลงทีหลังได้นะ แต่รักแดงแบบนี้ก็เก่านะ แต่เนื้อพระเนี่ยเนื้อเดียวกับกุอัมพวาเลย
นี่คือลมบางสีลมบาง
เนื้อเดียวกับกุอัมพวา เนื้อเดียวกับวัดพับเลย ถ้าถามว่าทันไหมอ่ะ ผมก็ยังคิดว่าเก่ากว่าหัวบานเย็นอีกนะองค์เนี้ย คุณนะ ผมบอกเลยว่าเนี่ยถ้าใครที่ซื้อวัดพับ วัดเงินคลองเตย เนี่ยเนื้อในแบบเนี้ย แต่รักอ่ะมันประมาณปี9กว่าตัวรักแบบเนี้ยแต่รักอ่ะมันลงทีหลังได้ แต่เนื้อเนี่ย ถ้าล้างรักออกนะเนื้อเนี่ยใกล้ๆวัดระฆัง นะประมาณนะ ประมาณวัดพับ นะอันนี้คือพระประกันแท้ ที่ผมบอกนะเก่ากว่าหัวบานเย็นที่เล่นกันอยู่อีก ผมต้องบอกนะองค์แบบนี้คือองค์เดียวที่เห็นอยู่ตอนนี้ด้วย
สมบูรณ์ด้วย
สมบูรณ์ รักนี่รักเหมือนกระดาษสาปูเหรียญ
อืม
แต่พระปูยิ้มอ่ะก็มีมาลงรักและยุคปูเหรียญเหมือนกัน นะครับ นะ ใครสัญญาณดีเลยต้องอัพเน็ตหน่อย